สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเลี้ยงวัวนะคะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวเด้อค่ะพี่น้อง จอบแต่งัวน้อยนั่นแหละเพิ่นอยากลุไป ย่านเพิ่นไปกินข้าว มาเลี้ยงงัวยามเช้าเด้อค่ะ อย่าสาเพิ่นไปล่ามเลยล่ะ เยอะเยอะรวยรวย อืมโตขี้ดื้อนี่ นางบัวคำ อือฮึอย่าไปใกล้เข้าคักหลาย นะ เข้าก็กำลังออกงวงเนาะค่ะ ข้าวรวงสีทอง มา มาใกล้ มาเด้อจ้า มาเลี้ยงงัวนำกันเด้อ นะนะ เพิ่นอยากไปใกล้เข้าได้เพิ่น ไปผู้ผู้ ต้องถือไม้แส่ซะแล้ว ไปไป เอามาเลี้ยงเลาะทางนี่แหละค่ะ มาเลี้ยงเลาะทางไปนา อืม กับบรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บรรยากาศนี่ แดดเพิ่นได้ออกไวเลยค่ะมื้อนี้ บ่ทันได้สองโมงก็แดดออกแล้วไปไปไป เอาละอันเลี้ยงเลาะกินตามนี่ซะก่อน ไปแล้วก็ซาไปล่ามเนาะค่ะ เพราะว่าสาวบ้านนาก็มีเวียกอย่างอื่นเฮ็ดอยู่ เอาเพิ่นเลี้ยงกินซะก่อน ให้เพิ่นอยากสีอิ่มๆแต่ก็บ่อิ่มดอกค่ะ แล้วจะเอาไปล่ามกินหม้องหญ้ามันหลายเนาะค่ะ แล้วก็ไกลจากเขาแน่ กินทะแม่ โอ้เห็นหญ้าหลายเพิ่นสิสะอ่อนนะ เพิ่นก็สิยืนสะอ้อน แล้วเพิ่นเห็นหญ้าหลายเด้ซะ นางดอกคูณ บ่ค่อยได้เอาออกมาแบบนี้เนาะค่ะ ปกติก็อยู่แต่ในคอกเพราะว่าฝนมันตกตลอด สองสามมื้อนี่ก็เอาเพิ่นออกมาเด้ ฝนมันบ่อยากตกบ่ค่อยตกละเดี๋ยวนี้ ฝนไม่ค่อยตกก็เลยเอาวัวออก เพิ่นก็ดีใจเด้ค่ะ งัวก็ได้ เพิ่นก็ดีใจยืนแยง ยืนแยงหญ้าเนาะค่ะ นะนะไปใส่อะนะ นางบัวคำตัวน้อยนะ อันตัวใหญ่อันนี้ค่ะ นางดอกคูณเนาะค่ะ อันอีแม่แดงตัวนั่นกะ ชื่อว่าแม่รวย ลูกเพิ่นกะนางบัวคำ งัวสาวบ้านนากะเหลือสามตัวนี่แหละค่ะ แต่ขึ้นแล้วเด้ค่ะ สองแม่นี่ก็ขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้ทันผสมพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มายืนใส่แต่กองได้ ไปละแม่ไปกินเล่มหญ้าผู้ไป เพิ่นสะอ่อนหญ้าหลายบัดยามบ่ได้อยากเอาบ่ได้เอาออกนะ อยากออกอยากออก นะนะนะไปเฮ็ดใส่อัน นั้นแล้วบาดนี้เมืองมากับบรรยากาศพี่น้อง เข้าก็เริ่มถอดแล้วล่ะค่ะ อย่าลงไปฮอดพ้น โอ้ยพะสิลงไป ไป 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 ว่าไงคะต้นผักขา หรือว่าผักเน่าบ้านข่อย บ้านข่อยเอิ้นผักเน่าเด้อค่ะ บ่ได้เอิ้นผักขาคืออันบ้านอื่นเนาะค่ะ เอิ้นผักเน่านะนะนะรวย นี่แหละค่ะชีวิตแบบบ้านๆของสาวบ้านนา ก็เลี้ยงงัวล่ะพี่น้องเอ้ย คนไทยเฮือนกับเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ สาวบ้านนาก็เลี้ยงงัวแบบนี้ล่ะค่ะ ก็อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนามันก็มีความสุขเนาะค่ะ ปกติตัวนี้เพิ่นเล็มดีแท้เด้อค่ะ มื้อนี้จักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นอยากออกกล้องบ่หรือแนวใด เพิ่นอยากอายกินบ่ ปกติกินหญ้าดีดี นางดอกคูณ มื้อนี้แหละ จักเป็นหยังสงสัยสิดีใจ ดีใจ เห็นหญ้า ได้ออกคอกแน่เด้ค่ะ ว่าสิฉีดยาพยาธิเพิ่นอยู่ ยังบ่ได้ฉีดซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาก็จะเอาเพิ่นไปล่ามเนาะค่ะ มันต้องได้ดึงเนาะค่ะ ก็สิบ่มีไผถือกล้องให้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า